ไม่เป็นไรท่านไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ อย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมากนะฮะบางสิ่งของเรานี้ของเรานี้เราจะไปคิดมากเด้อนะอย่าไปคิดมากจ้ะนะครับ ช่วงไหนช่วงไหนที่เรามีสาระเราก็มีสาระช่วงไหนที่เราแบบ คือมัน คือมืดค่ำอย่างเงี้ยนะฮะมืดค่ำอย่างเงี้ยเราหาสาระไม่ได้อยู่แล้วนะฮะถ้าลองว่ามืดค่ำแบบนี้นะเราหาสาระไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามัน คือ คือไงล่ะคือว่ามันก็ไม่มีสาระอยู่ดีแหละตอน ยามค่ำคืนแบบนี้ใครจะไปหาสาระได้อ่ะ ใช่ไหมไม่มีสาระหรอกนะฮะยามค่ำคืนอย่างเงี้ยอย่างผมไปเอ่ออย่างผมคือไปอย่างนั้นใช่ป่ะไปไปทางนั้นอยู่แล้วไงทีนี้พอตกกลางคืนมาพอแล้วตอนกลางคืนแล้วผมจะไปทางไหนอ่ะมันไปไม่ถูกแล้วนะมันไปไม่ถูกกันเลยเนี่ยเอาเอาทางนี้แหละเออ นะ พรุ่งนี้ไม่แน่นะพรุ่งนี้ไม่แน่นะพรุ่งนี้ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะไลฟ์แบบไลฟ์เอ่อไลฟ์เสียงนะนะฮะไลฟ์เสียงก็ได้อยู่นะฮะไลฟ์เสียงได้อยู่ นะ ไลฟ์สดแบบไลฟ์เสียงก็ได้อยู่นะครับผมนะเพราะว่ามันไปเข้าลิขสิทธิ์เขา อ่าไปเข้าเรื่องเสียงเพลงเสียงอะไรด้วยเนาะนะฮะมันก็เลยแบบ มันก็เลยแบบว่าไงอ่ะมันก็เลยแบบว่า ขนาดเครื่องขนาดเครื่องใหม่ยังลิขสิทธิ์เลยอ่ะคิดดูดินะฮะแล้วเครื่องที่เรา เครื่องหลักของเรามันจะเหลือไหมอ่ะนั่นเนาะคิดถึงแค่นั้นนะ แล้วคงไม่เหลือนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ถ้าถ่ายแบบไร้เสียงนะฮะโอเคงั้นได้นะครับไร้เสียงได้จ้ะ ผมเลยไม่ถ่ายไงนะฮะ ก็เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์มาสองวันนั่นแหละนะครับ หลวงปู่ท่านให้ เสียงอยู่อ๋อ ไม่เป็นไรท่านไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกนะฮะ แหมพูดถึงงานใหญ่น่าไปนะท่าน งานบวงสรวงน่าไปนะ นะฮะ งานงานอ่างานบวงสรวงน่าไปนะเพราะว่าอะไรเปล่า เพราะว่าเป็นงานที่ว่าอ่า ศักดิ์สิทธิ์เออน่าไปอ่ะเออแต่เพียงแต่ว่าเราแหมจริงนะ เออถ้าท่านบอกเออบอกเราล่วงหน้าอย่างนี้ซะก่อนนะเออเราก็ไม่รับงานนี้หรอกเออไปรับงานเขาแล้วดิ นะ สิบวันนะ นะเก้าวันสิบวันเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องเลยไปไหนไม่ได้เลยกระเด็กไม่ได้เลย ไลฟ์สดก็ไลฟ์สดได้นะเพียงแต่ว่าไลฟ์สดแล้วห้ามมีเสียงนั่นแหละถ้าเสียงถ้ามีเสียงปั๊บก็งามไส้นั่นแหละนะฮะ แหมงานงี้งานงานแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยเนาะงานเรื่องเงี้ยนะฮะงานบุญงานอะไรไม่ค่อยมีบ่อยหรอก นะ งานอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยหรอกแต่พูดถึงว่า แต่พูดถึงว่าก็น่าไปนะฮะน่าไปจ้ะ น่าไปครั้งแรกผมยังติดใจเลย ชอบบรรยากาศนะฮะชอบชอบบรรยากาศชอบในการ อ่าอ่าชอบอ่าชอบในการแบบ แบบที่ผมไปเห็นนะ นะฮะจัดเป็นส่วนคือจัดโอ้จัดได้ดีมากเลยสวยงามนะสวยงาม ผมชอบในส่วนนั้น นะฮะ ผมเชื่อใน ผมเชื่อในเรื่องของของ ผมเชื่อในเรื่องของเหล่านั้นอยู่แล้วนะฮะในข้อนั้นนะ นะฮะ พูดถึงถ้าผมไม่ติดงานสักสิบวันเนี่ยผมไปแล้วนะ นะอย่างน้อยไปก็ไปสักวันหรือสองวันก็ยังดีไงนะฮะ จริงนะที่ผมคิดอยู่ เพราะว่างานสำคัญสำคัญแบบนี้ส่วนมากก็ ถามว่าถามว่านานๆมีทีเนาะไม่ได้ว่ามีบ่อยสักที่ไหนนะ งานสำคัญสำคัญอย่างเงี้ย นะ